อ่าสวัสดีพ่อเมา เนี่ยบอกว่าใครเนี่ย
มันจะสถานการณ์
ไม่เขาว่าสาน้ำบ่
บ่เออ เขาจะไปหาหนูไม่เอาเล็กน้อยสาดน้ำนะ
เด้อ โอ้เลยแวะเลย
เออเดี๋ยวมาแวะเจ้า
โอ้ ย
อัน
มาจากสาการบ่ เป็นอะไรคือ แว่นี่วับรถย่านน้ำบ่
เออ น้ำไม่น้อยสาดยัน
เตียงเสียวอยู่เด้อ
เออยันยันเปียกยันเปียก
โอ้ย่านนักกินเดี๋ยวหาเปียกเนาะ
อืม
มาเลยกับว่ากล้าไปกันละย่านเปียกกันเนี่ย ดีแต่ในบ้านเนี่ย นี่ได้ยังเมามี เมียมากินแรง เห็นนะเขียนเอาไว้เขียนเลขบ่มาเบิ่งโน่นเจ้าเขียนเลขตัวใด
เขียนไว้นี่เขียนเลย นี่
เด้โอ้ย
ลอกลอกเอาไว้หันก็ได้
โอ้เลข
เลขลงชื่อกลับบอกว่า
มันจะเลขกลับตัวหนึ่งหก
เลขกลับมีอยู่หกหลัก
มันเลข
สามหลักสามตัวเหรอมันยัง
เอาว่างกลับไปเสื้อ
ให้เลขกลับไปซื้อ
เขียนไว้ตัวไหนฟ้าพี่เมาเขียนมากๆพี่น้อง
เออ
เลขยังเลข
มึงสิบอก เออสี่หก
เลข
สี่หกเขียนไป
อืม
สี่หกหกสี่
เออ
สี่หกหกสี่
สี่หก
หกสี่
ยังอีก
สี่ห้าเว้ยห้าสี่ ห้าสี่
หาซีเนาะ
ห้าสี่หรอสี่ห้ามัน
เออผมว่ากลับดอกกลับพี่น้องกลับบ่
เออแล้วหกห้า
หกหาน้ำบ่
เออ หกห้ากันไม่ซื้อครับก็ห้าหก
สามตัวเท่านี้บ่
เออ สี่หกหกสี่ ห้าสี่สี่ห้า
อืม
หกห้า
หกห้า สามสามคู่
เออสามคู่
สามคู่จะว่ากลับบ่
เออกลับเอา
อืม
สี่หกหกสี่ สี่ห้าห้าสี่ หกห้าห้าหก
อ๋อ
เออ
ได้ว่าใส่งอนเนี่ย
เออคือเรานี่ละ
คือเราเนาะ
เออคือเราสามตัวนี่
สามคู่เนี่ยเนาะ อ่าเดี๋ยวเสียเบื้องลายมือให้เมาเด้อนะครับ
สี่หกหกสี่ห้าสี่สี่ห้า หกห้าห้าหก
เบิ่งน้ำเบิ่งหน่อยเด้อไอ้ซี่น้องน้ำ อืมหลวงพ่อยังเมาเขียนพี่น้องนะครับ
อืม
นี่เราพ่อเมาแล้วเขียนเนี่ย วันหวยออก ใน ในเดือนเมษา
อืม
สองห้า สองห้าอย่างละสองห้าหกหนึ่งถึงพศสองห้า
อืม
หกห้าอย่างนะ
อืม
งวดวันที่หนึ่งวันที่สิบหก เดือนเมษายนนางสีได้นะครับ
เออเออ
ของวันนี้เห็นป่ะเนี่ย
เออวันนี้แหละ
ของวันนี้นะ
เออ
หาโชว์พี่น้องเบิ่งนะครับ อืมเบิ่งเบิ่ง นี่เราพอมาให้นะครับแต่สิมีเลขหกสี่สี่หกเนาะ
อืม
สังเกตว่าคนกลับคนได้นะครับห้าหกหกห้า เลขชุดเดียวพี่น้องแต่ว่ากลับเบิดได้ครับมีสามตัวนะครับ
เออ
ให้ว่าหลายดอกนะครับ
สามหลักเขากลับเอา
ครับเอาเนาะเอาเนาะ
เออ
มาเลยก็เลยอัน อืม ก็เลยบอกกลับให้ไอพี่น้องเขาเอง
เออ
มีเลขสามคู่นะครับซื้อยังไงมักตัวใดก็โม่ยังเมา
มันสี่หกสี่ห้าเนาะ
ที่หกที่ห้าบ่สิเน้นในได้อ
สี่สี่หกสี่ห้าห้าสี่
เออ
หกห้าห้าหก
เด้ว่าตัวมักโม่ตัวเดียวนี่ไหม
มักก็จะเป็น
ตัวเดียว ซื้อตัวเดียวซื้อตัวใด
หกสี่สี่หกนี่นะ
โอ้เน้นตัวนี้บ่
อ่าหกสี่สี่หก
เน้นตัวนี้เนาะ
ห้าสี่สี่ห้า
สองตัว
เออห้าสี่สี่ห้าซื้อกลับบ่
เออ เออ
หกห้าหก
พอไปแล้วก็เบิดตัวก็เลยพี่น้องเอา
เออ
พอไปไหนแล้วก็ว่า เบิดคือเอาละหกสามตัวเนี่ยสามคู่นี่แหละ
อืม
สำหรับเลขน้ำเมาคนพิเศษนะครับเนาะ อืม แต่ แม่นว่าตัวนี้วะเขียนถือวะ
บุเกษา
ถือเยอะวะ อืม
หกสี่ห้าสี่
อืม
หกห้า สี่หก ห้าสี่หกห้า
อืม
เออ
ถืออยู่เนาะ
สี่หกห้าสี่หกห้า
เออ เอานะครับน้ำเมาของไข่ตามนี้แหละพี่น้องนะครับ สี่หก ห้าสี่หกห้านะครับ
อืม
ไอ้สามคู่
ถึงแล้ว
เฮ้ยผมยังเพิ่งมองน้ำมาเที่ยวอะ <laughs> เอานะครับตามนี้แหละพี่น้องผมยังมองมา สี่หกห้าสี่หกห้า แต่ว่าเพิ่นเขียนกลับไปพร้อมเนี่ยมาเลยว่าได้เขียนกลับให้นะครับ ยานมันหลายตัวยานพี่น้องอีซี่ว่าหลายนะครับก็เลย เขียนบอกกลับให้เนาะกลับเอาเด้อพี่น้องนะครับ ซื้อเลขบอกกลับตับแตกนะครับซื้อเลขตัวใดก็ได้ พอมาเอาไข่มาแค่สามคู่เท่านี้แหละนะครับเป็นแนวทางเพิ่นใน งวดวันที่สิบหกเมษายน
ว้า
สองห้าหกแปดเด้อนะครับอืม
โชคดี
โชคดีเนาะยังมาเนาะ
โชคดีมือมันหวยออก
วัดห้วยพักรวยวะพักรวยกันวะ
เออ
เอา เอฟ ซี สิรวยเพิ่นว่านะครับสำหรับพ่อเมา สงกรานต์ไปเที่ยวไสได้ยังเมา
ไม่มองไปเราก็สิเราบ้านนี่นะ
อ้อมรอบบ้านนี่แล้วเนี่ย
เออรอบ้านเฮา
เดี๋ยวย่างหนูจะสิเปียกแล้ว
เออรอบ้านเฮานี่นะ
เขาเจอแป้งโพะเจ้า
อืม
ใช่หรอกไม่เมา
บอกไปเลยนะได้ได้สามยี่สิบ
นี่ ว่าสิไปอยู่ย่านน้ำมัว น้อยเลยน้ำไม่หน้าบ้านว่ากล้าไปใช่เหรออีนี่เงี้ยเมาเอ้ย
ไปนำกันบ่ไปทง
ไปไปได้นี่เหรอ
เออ
เมียเงี้ยเลยบ่
ไป
นายดวงบ่
หน้าใหญ่หน้าหน้าเขาคุมยี่ไหม
เด้แฟนไปใช้ต่อบ่เนี่ย
หน้าสังยี่ก็บ่ไปได้หรอกแต่นั่งอยู่หันแล้ว
โอ้
ก็สิไปอยู่หันเท่ากัน
สินำจะข้าวก่อนบ่เด้
เออ
อืม
เดี๋ยวน้ำสังยี่จะไว้ก็ ไปหน้ากันนะ
ถึงนะ อืมโอ้ไอพี่น้อง
ยายเพี้ยนไปใช่เขาบ่เห็นจริงๆ
พูดเลยพี่เพื่อน
ไปใส่
มันตะมานั่นน่ะเป็นว่าแล้ว เดี๋ยวสิไปบอกเลขคนวะ
อืม บ่เห็น สามมื้อสี่มื้อแล้ว
เด้ เรียกบอกน้ำมืออยู่บ่มัน
เออ
เรียกบอกน้ำขาบ่
บ่บ่ได้เขียนไว้
หมดควันก็ออกขาแต่หมดควัน
อืม
โอ้สูบยาแต่เสียไว้ไฟมอง อืม
แล้วไปเดิน
ว่าแล้ว
มันก็เริ่มที่เดิน
มันจะได้หาที่ จักสามนาทีกัน อืม อ๋อ นี่เมาย่านเปียกอืม
มื้อเช้านี่มันไปไส
ฮะ
ผมว่าเอิ้น
เอาสั่นแล้วนะพี่น้องเนาะ
กาแฟเหรอ
โอ้พี่เมากาแฟมาฝากอืม กินกาแฟดีกันนะพี่เมา
กาแฟหวานหอม
อืมเอาสั่นแล้วนะครับพี่น้องเนาะ ก็สรุปแนวทางของพ่อเมานะครับโคตรวิเศษวันนี้ก็มีสี่หกห้าสี่หกห้านะครับเป็นแนวทาง เลข ในวันที่สิบหกเมษายนเด้อนะครับนำมามาบอกนะครับวันนี้เราสั้น ย่านน้ำพี่น้องนี้มาหาหมอรวย สิไปต่อกับญาติเขาสาดน้ำกัน แวะมาหาหมอรวยก็ดูสนุกนะครับ เอานะพี่น้อง เอฟ ซี ก็ทำหลายคนอยู่ว่าตามน้ำเมาให้แน่ท่าน เอออยากได้เลขน้ำเพิ่นท่านนะครับ ก็ตามนี่พี่น้องสี่หกห้าสี่หกห้าเด้อนะครับสำหรับทางน้ำเมาคนพิเศษโค้งสุดท้ายแล้วเนาะ สิเป็นโค้งสุดท้ายเนาะยายเมาเนาะ
อืม
ก็คือจะได้เป็นโค้งสุดท้ายละนะครับหรือจังใดให้เพิ่นไกลมือกับเวทต้องเบิ่งอีกทีนึงนะครับ ว่าเพิ่นสิเปลี่ยนแปลงบ่หรือจังใดนะก็ลองไปเบิ่งนะครับสามารถไปซื้อเปลี่ยนบ้านก็ได้กันเรียกน้ำเมานะครับ เคยไปอยู่นะครับให้โชคให้มันน้ำพอเมาเด้อนะครับในวันนี้สุขุมคนสวัสดีครับเอาขอบคุณพ่อเมาหลายที่แบ่งปันในทางดีพี่น้อง เอฟ ซี โชคคนมันครับสวัสดีครับ
เออ